เรื่องของ Big Lot
อืม
หุ้นบางจากอ่า
อืมอ่าก็ต้องบอกว่าเกิดเหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ
วันนักข่าวนี่แหละฮะ <laughs> นะครับ
อ่า
ปรากฏว่ามันมีบิ๊กล็อตหนึ่งรายการนะ หนึ่งรายการจำนวนหุ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสอง ล้านหุ้นด้วยกัน
ค่ะ
คิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ มูลค่านะครับ สี่พันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ราคาโดยเฉลี่ยนะครับ สามสิบหกบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ นะฮะ ต่ำกว่าราคากระดานด้วยนะ เพราะราคากระดานในวันนั้นเนี่ย
อืม
สามบาทแปด เอ่อ สามสิบแปดบาทห้าสิบ
ค่ะ
อันดับแรกคือหนึ่งรายการนะล็อตเบิ่มเลยนะ
ใช่
เก้าเปอร์เซ็นต์ คุณยานันท์
เออ
รายการเดียวนะฮะ สี่พันห้าร้อย ล้าน มันก็เลยเอ๊ะ แบบนี้ใครล่ะ เป็นคนทำรายการ มากถึงขนาดนี้ เพราะปกติเราเห็นบางการบิ๊กล็อตเนี่ยจะมีว่าบิ๊กล็อต เอ่อ หนึ่งร้อยกว่าล้านหุ้น มีสี่ มีสิบรายการ สิบห้ารายการแล้วก็ว่า อันนี้หนึ่งรายการเนี่ยนะตู้มเดียวเลยนะ
อืมค่ะ
ก้อนเดียวเลยนะครับ
ทีนี้เราก็เลยไปตรวจสอบโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ของ BCP กันหน่อย
ครับ
พบว่ากองทุนที่ถือหุ้นเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านหุ้น
ครับ
แล้วก็ดูแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะทำรายการบิ๊กล็อตในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ประกอบไปด้วยค่ะ กองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง
อืม
วายุภักษ์หนึ่งเนี่ยถืออยู่ประมาณสัก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านหุ้น
ครับ
สัดส่วน สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม นะครับ
สำนักงานประกันสังคมหรือว่าสปส.ค่ะ ถือสัดส่วน สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณกว่า สองร้อยสิบ ล้านหุ้น
ครับ
และที่สามนะคะ ก็คือ Capital Asia Investment พี ที อี แอล ที ดี หรือว่า CAI เป็นกองทุนสัญชาติสิงคโปร์ค่ะ
ครับ อือหือ
ถือหุ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านหุ้น สัดส่วนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่า อันนี้ผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัย
สาม สามกองทุน
ใช่
อ่า กองทุนวายุภักษ์ กองทุนประกันสังคม แล้วก็ Capital Asia Investment หรือว่า CAI
ใช่
อ่า อันนี้ผู้ต้องสงสัยนะครับ
นะ ทีนี้เขามีการประเมินจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ
ครับ
เขาประเมินแบบนี้คุณสุภชัยเขาบอกว่า จากการสอบถามเบื้องต้นไปยังทางบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า BCP เนี่ยนะคะ
ครับ
คาดว่ากลุ่มที่ขายหุ้นบิ๊กล็อตออกไปเนี่ย
อือหือ
น่าจะเป็นกลุ่มของ Capital Asia Investment หรือว่า CAI
อืม
บริษัทจัดการกองทุนสัญชาติสิงคโปร์
ครับ
เนื่องจากว่าดูราคาบิ๊กล็อตครั้งนี้เนี่ยเป็นราคาใกล้เคียงกับต้นทุนของ
อือหือ
CAI ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มนี้แน่ๆละค่ะ
ครับ
และเดี๋ยวจะมีการแจ้งต่อตลาดภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ว่าใครซื้อแล้วก็ใครขาย ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าสัดส่วนการซื้อขายมันมากกว่า
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของหุ้นทั้งหมดของบางจากค่ะ
อ่า มันเป็นเกณฑ์ที่ต้องแจ้ง
อืม
อ่า ไม่ว่าใครซื้อใครขายมันเกินระดับแล้วก็รายการเดียวด้วยนะ
ค่ะ
เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องรู้ละว่าใคร เออ แต่กสิกรไทยเนี่ยเขาบอกเขา เขาสอบถามไปยังบางจากเลยนะ แล้วก็ได้ความเห็นมาว่า
อ๋อ
เออ เป็นไปได้นะ CAI หรือเปล่า แต่ก็น่าสนใจฮะ CAI อย่าลืมฮะ CAI เนี่ยเพิ่งเข้ามาในช่วงประมาณสักปลายปีที่แล้วนะคุณยนันท์
ค่ะ
เขาเข้ามาซื้อเขามาไล่ซื้อเนี่ยสองล็อตใหญ่ๆล็อตแรกก็ประมาณสัก สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอ่อเมื่อปลายปีและต้นปีเนี่ยได้มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆกลายเป็นตอนนี้
อืม
CAI ถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่คุณยนันท์รายงานเมื่อสักครู่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกเก้า ล้านหุ้น เออน่าคิดนะ ก็เข้ามาไม่นาน แต่อันนี้อันนี้วิเคราะห์ตามข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ตามข้อมูลข่าวสาร ก็คือว่ารายการใหญ่ๆแบบนี้นะผมยังยังไม่คิดว่าสำนักงานประกันสังคมกับตัวของวายุภักษ์ขาย
อืม
เพราะว่าเหตุหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าความจำเป็นในการขายในครั้งนี้ถ้าถ้ามองในมุมของทั้งสองกองทุนก่อนนะที่เป็นในประเทศบ้านเราอย่างวายุภักษ์กับตัวของตัวของ สำนักงานประกันสังคม เพราะว่าไทม์ไลน์ของบางจากเนี่ยเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งฮะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ ผลประกอบการที่ออกมาแล้วมีเรื่องปันผลหรือเปล่าต้องไปดูนะครับว่า เนี่ยฮะเขา เอ็กซ์ ดี วันที่สิบสามมีนาคม สัปดาห์หน้าคุณยนันท์
ค่ะ
ด้วยเหตุและผลเนี่ยกองทุนประกันสังคมกับวายุภักษ์เขาถือเพื่อรับผลตอบแทนปันผลด้วยใช่ไหม
อ๋อ
มีเหตุอันใดที่จะต้องขายก่อนวัน เอ็กซ์ ดี
นั่นน่ะสิคะ
ถูกป่ะฮะถ้าขายตัวนี้ถูกว่าเขาต้องจะขายต้องขายหลังวัน
ถูกค่ะ
เอ็กซ์ ดี ก็คือ
ใช่
อ่ะค่าขายสิบสามยังได้เลย
สิบสามมีนา อืม
ถ้าวัน เอ็กซ์ ดี ถ้าสมมติเขาขายวันที่สิบสามเขาได้ปันผล สี่สิบห้าสตางค์นะ
โอ้
อ่าถ้าถ้าดูตามเงื่อนไขนะสี่สิบห้าสตางค์ถ้าดูจากวายุภักษ์เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านหุ้นใช่ไหม ปันผลสี่สิบห้าสตางค์ก็ได้เป็นร้อยกว่าล้านแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
ทิ้งทำไมล่ะ
นั่นน่ะสิคะ
อ่าถ้าเป็นวายุประกันสังคมสองร้อยสิบล้านหุ้น ปันผลสี่สิบห้าสตางค์ก็ได้ไปเป็นร้อยล้านเหมือนกันนะเกือบเกือบร้อยล้าน
อืม
ทิ้งทำไม
เออ
เออนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหม C ตัวของ CAI ขายหรือเปล่าอันนี้ตามกสิกรไทยเขาประเมินอย่างนั้นเพราะว่าราคาเนี่ยอันนี้เขาสมมติฐานว่าราคามันใกล้เคียงกับที่เขาได้มาเมื่อปลายปี
อืม เออ
เออนะฮะหรือมีเหตุอื่นๆหรือเปล่า ถือโดยตรงผ่านแคปิตอลเอเชียมันเป็นเป้าใช่ไหม
นะ
เปลี่ยนมือดีกว่าไหมไม่รู้เอออันนี้วิเคราะห์ตามข้อมูลข่าวสาร
โอ้ ค่ะ
แต่เป็นอย่างไรก็ตามผมว่าไม่วันจันทร์เนี่ยผมว่าอาจจะวันจันทร์หรือวันอังคารผมผมว่ามีชัดละ
เออ
เออเพราะเผลออาจจะเย็นวันนี้ก็เป็นไปได้เดี๋ยวเขาต้องมีการส่งข้อมูลหรือแจ้งข้อมูลไปที่กลต.เดี๋ยวกลต.ก็จะ ผ่านทางตลาดทรัพย์อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวรอดูรอดูยังไม่รู้ว่าใครแต่
ค่ะ
กสิกรไทยปักใจว่า CAI
นะ
เดี๋ยวรอดูนะจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ก็รอติดตามกันดูนะคะว่าใครล่ะ
เออ เออ
เป็นเจ้าของบิ๊กล็อตปริศนาล็อตใหญ่รายการนี้นะ
เออใช่ ผมว่าถ้าวายุภักษ์ขายก็สปสขายเนี่ยสปสขายเนี่ยโดนโดนโดนสมาชิกด่านะ
เออ
ทำไมไม่เอาปันผลก่อน
นั่นน่ะสิ
ร้อยกว่าล้านก็ยังดี
เออ
เออนะนะครับ